สาธุนะครับ วันนี้ทำบุญนะครับ วันสงกรานต์นะครับ ขึ้นปีใหม่ไทยนะครับ วันนี้มาขอพรนะครับ กับหลวงพ่อใหญ่นะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนนะครับ เดินทางมาเยอะเลยนะครับ เดินทางมาเยอะนะครับ เดินทางมาเยอะ เดินทางมาเยอะนะครับ วันนี้ มีไหด้วยนะครับ มีไหผมจะพาท่านผู้ชมมาล้วงไห เนื่องในวันสงกรานต์นะครับ วันปีใหม่ไทยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เป็นบรรยากาศ มีท่านผู้ชมนะครับ เดินทางมานะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ เดินทางมาขอโชคนะครับ มาขอโชคขอลาภมา เสริมดวงต่อชะตานะครับ เสริมดวงต่อชะตากับหลวงปู่นะครับ บางคนก็มีการมาเสี่ยงทายนะครับ โอ้ มีธูปเสี่ยงทายนะครับ อยู่ในกล้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาขอโชคนะครับ ไหนๆก็มาแล้วก็มาขอโชคกับ หลวงพ่อใหญ่นะครับ สาธุมาล้วงหอยล้วงไหนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาล้วงไหนะครับ เอาล้วงไหนำโชคนะครับ เน้นย้ำนะครับ ตัวเลขทุกตัวเนี่ยมันเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ มันเป็นเพียงแค่แนวทาง ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้ทราบหรอกนะครับ ว่าเลขมันออกตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับ ลุ้นด้วยกันนะครับ อ่ะ สาธุ ตัวแรก ตัวแรกนะครับ เอา ศูนย์ ศูนย์นะครับ ศูนย์ ตัวแรกศูนย์ ศูนย์ หรือศูนย์จะมานะครับ งวดนี้ หลายคนก็บอกว่าอย่าทิ้งศูนย์นะครับ หลายคนก็บอกอย่าทิ้งศูนย์ เอา เดี๋ยวล้วงต่อนะครับ ศูนย์นะครับ ศูนย์ ศูนย์ ปึ๊บ ห้านะครับ โอ้ ศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้า ต่อไปตัวที่สาม ตัวที่สาม เอาสามตัวดีกว่านะครับ ศูนย์ห้า ตัวที่สาม ศูนย์ห้าแล้วอะไรเอ่ย โอ้โห ท่านผู้ชมนะครับตรงใจนะครับ ตรงใจแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาดูนะครับศูนย์ห้าแปด ห้าแปดนี่ผมซื้อแล้วนะครับศูนย์ห้าแปด ศูนย์ห้าแปด เอ้า นะครับศูนย์ห้าแปดนะครับศูนย์ห้าแปด สาธุสาธุสาธุนะครับลูกหลานเดินทางมาวันนี้นะครับก็ มาพึ่งพาบุญบารมีนะครับ หลวงพ่อนะครับ หวังว่านะครับคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ณที่นี้นะครับจงปกปักรักษาดลบันดาลนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปนี้ก็ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปตามดูตัวเลขกันนะครับตามดูตัวเลขกันไปตามดูตัวเลขกัน เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันนะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ ออกมาด้านหน้านะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็มาทำบุญกันเยอะนะครับทำบุญกันเยอะเลยนะครับวันนี้เก็บภาพบรรยากาศนะครับเก็บภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ด้านนอกก็เป็นงานนะครับ ฮะ ได้ไม่ได้นะครับศูนย์ห้าแปดนะครับศูนย์ห้าแปด ฮะ ศูนย์ห้าแปด
ฮะ
ศูนย์ห้าแปด
ห้าแปดรู้สึกจะไม่มีนะคะเลขดังเออ
ศูนย์ห้าแปดล้วงไหได้ศูนย์ห้าแปด
นี่ไงสามห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
เหลือแค่นี้ค่ะเลขเก็บจ้า
โอ้ผมเสียจังไดเนาะบัดนี้
อืม มันสองใบค่ะ
ศูนย์ห้าแปดว่ามีวะห้าแปด
ไม่มีค่ะ
สองใบของพี่
แม่
ห้าแปดผมซื้อแล้ว
สามใบ
สองร้อย
ไม่มีศูนย์ค่ะ
วังหนึ่งก็อันนี้แล้วไม่ค่ะเอ้ย
อืม
แต่ว่าคือไม่อยากแบ่งเลยว่าเวลาเขามีดวง
ศูนย์ห้าแปด
เหลือแค่นี้
เลยถ้าแบ่งให้คนอื่นเผื่อคนอื่น
อืม ไม่มีค่ะ ถ้าศูนย์ห้าแปด
ไม่แบ่งให้จักใบแน่นี่แหม่
อย่าว่าแบ่งสรุปมันถูกหลอกแล้วนี่
เขาไป เขาไปเฮ็ดบุญไหม
เอาหารกันเอา
มีห้าศูนย์แปดเอาไหมห้าศูนย์แปด
ฮะ
ห้าศูนย์แปด
ห้าศูนย์แปดเอาซื้อตัวกลับก็ได้เอาเอาใบเดียวนั่นแหละ
เออ ก็มีใบเดียวนี่แหละ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยสองใบ ห้างเลขหน้าห้าแปดด้วยค่ะใบ
เออห้าแปดศูนย์พอดีเลยครับนี่เอา เอาตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าห้าแปดห้าแปดนี่ผมซื้อเลยเดี๋ยว
เอาเลยเรื่องเลยเรื่องเลยไม่รีบไม่รีบ
เอาเลย
ห้าแปดผมซื้อแล้วผมซื้อไปแล้วห้าแปดแปดห้าห้าแปดนี่ผมซื้อไปแล้วนะครับ
จ้ะ
แต่ว่าตัวนี้มันติดศูนย์ห้าแปดสามตัวเลยนะครับศูนย์ห้าแปดห้าแปดศูนย์ รวย
รวยรวยรวยค่ะ
รวยด้วยกันนะครับเอา
ค่ะรวยด้วยกันค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมครับศูนย์ห้าแปดผมไปไปเสี่ยงเสี่ยงได้ศูนย์ห้าแปดนะครับศูนย์ห้าแปดแต่ก็สามตัวแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ก็นำบุญมาฝากนะครับเลขเด็ดเลขดังมาฝากท่านผู้ชมก็เน้นย้ำนะครับว่าเป็นเพียงแค่แนวทาง
แค่นี้ด้วยเหลือแค่นี้ด้วย
นะครับในการตัดสินใจนะครับ
เหลือคิดช้าพรุ่งนี้หวยออกแล้ว